กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม Lonely Dogg นะครับพบกันอีกแล้ว และเอ้ยดูดูตรงหน้าปกมีใครก็ไม่รู้เนี่ย มาโผล่เนี่ย แก่ๆคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Danny's House เรื่องย่อของเกมนี้ก็คือเราถูกไหว้วานโดยเพื่อนบ้านนะให้ดูแลหมาของเขาที่ชื่อจิงเจอร์แปลว่าขิงอ่ะเจ้าขิงเนี่ยกลางค่ำกลางคืนนึงท่ามกลางพายุฝนตกกระหน่ำอย่างหนักเลยนะครับเราต้องอยู่กับเจ้าจิงเจอร์นี่จนเช้าแล้วก็มีข่าวเข้ามาว่ามีฆาตกรต่อเนื่องเพ่นพ่านอยู่ในละแวกบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวรอดผ่านค่ำคืนที่โหดร้ายไปกับเจ้าหมาเจ้าขิงนี่ยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปสตาร์ทกันเลยครับ อ่า โหลดนานจังวะ โอเค เฮ้ย หมาดีกว่าเอาเนี่ยเจ้าขิงโอเคเนี่ยน่ารักนะเนี่ย โอ้โหวิ่งมามัน นั่งให้เราเลยแล้วคุยกับมันได้ไหม ทำอะไรอยู่ เฮ้ยทำเหมือนน่ะดูดิ โคตรเหมือนเลย โอเคแล้วเราต้องเปิดไฟนะ object แรก เปิดไฟบ้านนี้มันสว่างดูไม่น่ากลัว ว้าวเออว่ะดูน่าอยู่ น่าอยู่ปุ๊บมองไปทางนู้นทีแม่งโคตรมืดเลย เดี๋ยวแวะดูที อยู่ดีมันมืดเองอะปะ เดี๋ยวนะ เปิดแล้วเปิดเลยอ๋อแล้วเจ้าเจ้าหมานี่มากับเราไม่ได้ ดมตูดหมาเป็นกำลังใจให้เราโอเคไปต่อ แดกต้องดึงเหรอ กด E แล้วก็เลื่อน โห เปิดประตูอย่างยากเราต้องกดค้างไว้แล้วเราก็ต้องเลื่อนเมาส์ด้วยอ่ะ ดูดิ หืม นี่เราทะลุโอ้โห รูปใครวะ โคตรหลอนเลยดูดิ น่าจะเป็นแต่หน้าตาเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้เลยนะ ตอนเริ่มเกมอ่ะ เฮ้ย วิหลอนว่ะน่ากลัว เดี๋ยวเราต้องไล่เปิดไฟปะ ให้หมด นี่ก็เปิดแล้ว ได้ยินเหมือนเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมันมืดจัดเลยผมมองไม่เห็นเนี่ย สวิตช์ไฟใช่ไหม เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี้อะไรวะเหมือนอะไรบั๊ก นี่เจ้าขิงมานอนตรงนี้แล้ว โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่ง ซึ่งตรงนี้ห้องห้องอะไร โคตรมืด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรวะมันคือห้องอะไรอะข้างล่างนั่นคืออะไรดอกไม้เหรอห้องอะไรก็ไม่รู้มืดมากน่าจะเป็นระเบียงนะ Put the dish อ๋อโอเค มันให้ล้างจาน จานมีใบเดียวนะ เอาล้างก็ล้าง เปล่าวะ ถ้วยจานมาล้าง เก็บจานเหรอ เก็บจานทั้งหมดเลยวะ จานก็มีแค่ อุ้ย มี มีหลอดวิ่งด้วยว่ะ Exam ขอบคุณนายอีกครั้งนะ สำหรับที่ยินดีที่จะดูเจ้าขิงมันให้ในคืนเนี้ย อ๋อ เจ้าขิงมันเกลียด เกลียดอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพอากาศที่เลวร้ายแบบนี้มากเลย ฉันไม่ค่อยชัวร์ว่ามันจะโอเคกับพายุฝน ฉันหวังว่ามันจะไม่สร้างปัญหาให้คุณมากนะ ปลอ ฉันต้องรีบออกมากระทันหันแบบนี้ มีจานเต็มเลยในครัว ไม่มีเวลาล้าง ไม่มีเวลาทำความสะอาด อ๋อ ถ้าเราล้างจานให้แล้วก็จะจ่ายเงินแบบอย่างงามเลย ขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็ทำตัวตามสบายให้เหมือนว่าเป็นบ้านตัวเองจากแมรี่ ก็คือเราถูกจ้างมาอย่างที่บอกนะครับ ให้ดูแลหมา ดูแลบ้าน เอาเราเอาเราเราออกยังไงวะ เฮียกูออกยังไง ปักแล้ว เรียบร้อย เล่นใหม่ใช่ไหม โอเค ผมต้องเล่นใหม่แล้วแหละ เรียบร้อย หลังจากที่บั๊กเมื่อกี้ ผมก็ต้องเล่นใหม่ ก็เก็บจานเลยนะ จดหมายนั้นเราอ่านแล้ว บั๊กเรียบร้อยแล้ว จะไม่ยุ่งกับมัน เก็บจานแล้วไปวางไว้ไหนวะ อ๋อ เก็บแก้ว นี่อย่างมืดเลยวะ เดี๋ยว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 ไปเปิดไฟก่อน เฮ้ย นี่โคตรน่ากลัว แล้วแบบนอกบ้าน ขนลุกว่ะ ทำไมนอกบ้านมันน่ากลัวจังวะ แล้วเป็นแบบ ประตูบ้านแม่งโคตรหละหลวมเลย ไม่ปลอดภัยเลย นี่ห้องนี้มีไฟไหม ห้องนอน นี่แก้วปะเนี่ย นับเป็นแก้วไหม เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีวีลแชร์ ให้คนแก่ที่อยู่หน้าเกมนั่งหรือเปล่า นี่ห้องเยอะจังวะ เปิดไฟเว้ย ทำไมไฟสวิตช์ไฟมันอยู่ลึกจังห้องน้ำ เชี่ยบ้านโคตรน่ากลัว เราทะเลทลายเกินไปละ เราต้องไปเก็บแก้วก่อน โหกูหลอนหน้านี้วะ มันคือหน้าใคร ตรงนี้คืออะไร ห้องที่แบบเชื่อมถึงกัน โคตรมืด เจ้าขิงหลับเลย เดินมาด้วยกันหน่อยก็ไม่ได้นะ แล้วเราเก็บยังไงวะ เฮ้ยเหี้ยตกใจ มึงเห่าใครอ่ะ อ้าวเห่ากูนี่หว่า อ๋อ ตู้ ตู้ ตู้เก็บจานนี่ไง เก็บจานขึ้นชั้นบน โอเค เรียง แก้ว บางอันยังเก็บไม่ได้ บางอันก็เก็บได้ งงเหมือนกัน ได้ยิน เสียงอะไรแปลกๆ
Counties such as Griffin, Pearl, Rudder, and Fulton counties for serial killer Gary Decker after his escape from the Maple
ทีวีเหรอ
Penitentes should he be approached.
เนี่ย ข่าวมันบอกว่า
If you think you have spotted Danny Decker, you are advised to not acknowledge him in any way and to call law enforcement immediately.
มี คนร้าย เพ่นพ่านอยู่แถวนี้ ชิ บหายแล้ว แดนนี่เนี่ย แล้วแม่งเป็นเสียงแบบ
Mayor Bradley has again stated that the public should remain cautious but also optimistic that life can go on and that Danny will back to the
เสียงสะกด ของ ของ Windows ด้วยนะ ไม่ใช่เสียงคนพากย์ด้วย มันเห่าอะไรของ มันวะเก็บจาน ก่อนเก็บครบยัง แก้วใบนี้ โอเค เว้ย ใครกดกิ่งหน้าประตู มึงอย่าบอกนะ มันไม่มีใครไม่ใช่เหรอ อันนี้หลังบ้านไม่ใช่เหรอวะ หน้าบ้านต้องดูดูดิคุณงงว่าหน้าบ้านทำไมแม่งน่ากลัวจังวะ ฮะ อ๋อไม่ใช่กดกิ่ง โทรแมรี่โทรมาอืม
Hey, it's me. The weather's going to
ให้กิง ให้เจ้าขิงออกไปเล่นนอกบ้านด้วยเหรอ หรือไม่ก็ให้เจ้าขิงไปอยู่นอกบ้านนะ ไป เจ้าขิง เอ้า มันไม่ไปอ่ะ เปิดประตูให้มันออกเหรอ ทำไมเดินมาหลังบ้านแล้วกูกลัวกลัวกลัวไงก็ไม่รู้วะ เจ้าขิง ออกไปลูกไป โอ้โห วิ่งออกไปแล้ว ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย ให้หมามาอยู่ในบ้านไม่ได้เหรอ กูต้องการเพื่อน
Hey, it's Mary again. So in the dining room that I
ขอโทษที่โทรมาอีกครั้งมันเห่าอะไรของมันวะ เจ้าขิง ล้างจานเหรอ จานบนโต๊ะนี่ใช่ไหมโห เยอะด้วยดิ เก็บได้ทีละใบเหรอ ชิบหายแล้ว อ๋อ โอ้ โอ้ เฮ้ย Leave the door อะไรวะ ปิด คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน You should leave อะไรวะ อ่านไม่ทันเมื่อกี้ อ้า เออ โอ้ ฟ้าผ่า ตกใจเลย โอ้ คออักเสบแล้วกู แล้วมันหยิบทีเดียวไม่ได้เหรอวะ เวรกรรม ต้องมาหยิบทีละอัน เจ้าขิง อยู่ไหนแล้ววะ ขอไปเช็คก่อน ทำไมมึงนั่งอยู่ตรงนั้น อยู่กับกูไม่ได้เหรอ จะครบแล้ว เหลือใบเดียว แก้วอีกใบเดียว
Breaking news.
มาแล้วประข่าวประกาศอีกแล้ว อะไรอีกอะกู ฟังมึงไม่รู้เรื่องเลย
Of Witham County. All down to the immediate Earl County area.
มาล็อก ประตูล็อก หน้าต่างอะไรเงี้ย ทำบ้านให้ปลอดภัยไว้
Danny is highly speculative.
อ้า เออ เบสเมนต์อยู่ไหนอะ เจ้าขิง นี่เหรอ ใต้ดิน มึงเห่าอะไรตรงเนี้ย กูจะกล้าลงไปไหมเนี่ย เอ้าเหี้ย ไปฉะ เฮ้ย ขิงหาย อยู่ดีเจ้าขิงก็หายไปเลย เหี้ย ชิบหายแล้ว ไม่มีกุญแจอีก หากุญแจของเบรก ตู้เบรกเกอร์ เจ้าขิงหายไปไหนอะ เฮ้ยกุญแจตู้เบรกเกอร์อยู่ไหนทำไมมันมืดจังวะเฮ้ยขนลุกว่ะ bedroom ห้องนอน อ๋อมันใบ้แล้วอยู่ห้องนอน ไหนอะกุญแจอยู่ไส โอ้ยหาไม่เจอ อ๋อนี่กุญแจ ไป basement ไม่มีใครมาใช่ไหม เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะวิ่งก่อนละ วิ่งเจ้าขิง มึงอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยขนลุกว่ะ เปิดเปิดไฟ
Has.
เออ เอ้ากูหลอนเหรอ เออ เออ จริงๆแล้วไม่มีเบเกอร์ หาเจ้าขิงแล้วออกไปจันเร็ว ไม่ปลอดภัยแล้ว เจ้าขิง อยู่ไหน มันเห่าอยู่ไหนวะ เบดรูมห้องนอน ขิง ไหนอะ เหมือนเสียงมาจากตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ไหนวะ ตู้เสื้อผ้าห้องโถงเหรอ เอ๊ะ ตู้เสื้อผ้าโถง Inside the house คือเราไม่รอดอ๋อ โถง อ๋อคือไม่ได้ถ้าเราช้าไปจะโดนนะตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนวะ bedroom ไหนวะเฮ้ย ไอ้ อะไรของมึงเนี่ยเราต้องรีบหาแล้วเราต้องรีบหาเสียงอยู่ห้องนอนเหรอไม่มีนะโคเซ็ต น้ำก็ไม่มีโอ้ยเหี้ย อะไรวะ กูจะผ่านยังไงบอกกูที
กูจะผ่านยังไง บอกกูที
อ่า เราต้องดู pattern มันอะ เชี่ยอย่างยากเลย แรกนึกว่าไม่มีอะไร เอ๊ะเข้าใจละ มันจะเข้ามาปะวะ ต้องดูอย่างนี้ปะอ้าวเหี้ย เฮ้ยมันเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ เดินไปด้านขวา เราเดินตามหลังมันได้ปะลองดูนะ เราวิ่งได้ไหม เดินไปแล้วมันเดินไปห้องนั้นแล้ว ไอ้เหี้ยมุดเลือดเลือดเออ มันจะมันจะเดินเข้าห้องไหม เนี่ยดูว่านี่เนี่ยมันจะเหมือนจะเดินวนเป็นวงกลมอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเดินเข้าห้องป่ะถ้ามันเดินผ่านไป จริงเดินผ่านไปแล้ว ต้องเดินตามตูดมัน bathroom ห้องน้ำ เนี่ยเราต้องเดินตามตูดมัน เดินผ่านไปยังวะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ห้องน้ำ จะเดินเป็นวงกลม มันน่าจะไม่เดินเข้าห้อง จิงเจอร์มึงอยู่ไหนเนี่ยต่อไปก็ dining ห้องทานอาหาร เดินมานี่ปุ๊บแล้วก็ จะเดินกลับไปปุ๊บแล้วก็เดินตามตูดมัน ตามตูดมันตามตูดมัน ตูดมันไอ้เหี้ย จะวนวนตรงนี้ก่อน แล้วก็วน โต๊ะทีหนึ่งไปแล้วไปแล้ว จินเจอร์ไม่อยู่นี่ living room แล้วเราก็วนมันอีกรอบนึงเรามาเดินกลับมาก่อน เดินกลับมาดิ เอ้าทำไมไม่เดินกลับมาวะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย bedroom ไอ้เหี้ย bedroom อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยจิงเจอร์เฮ้ยหาทางออก หาทางออกจากที่ หน้าต่างเหรอ
As the storm continues throughout Pearl County, so does the search for Danny Decker.
เฮ้ย โอ้ รอดแล้วที่กู
We are now receiving a call from Ridog.
ยัง หลอนเลย และแม่งเป็นเสียงพากย์แบบโคตรหลอนเสียงคอมพิวเตอร์พูดอะสรุปเราก็รอดจากเนี่ยเจ้าปีศาจแดนนี่มาได้
We would again.
ยากไหมก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนะต้องรู้ pattern มันเดินมันตอนแรกผมก็งงที่ทำไมโดนตลอดเลยวะอืมหลังๆจับ pattern ได้ก็รอดมาได้ก็ good ending แล้วครับแล้วก็ตัวรอดจากแดนนี่มาได้พร้อมกับหมาน้อยเจ้าขิงก็รอดมาได้เหมือนกันนะครับก็จบแล้วครับสำหรับ Danny's House ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับจะได้มีผลงานจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของผมนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ลงแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยหรือติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ